โอเคครับ มาดูตอนนี้นะครับ คือจะพาเฉลยข้อ 59 นะครับ เมื่อ a b c เป็นจำนวนเต็มบวก ทำเป็นรูปแบบนี้เป็นรูปอย่างง่ายแล้วทุกตัวมีเลขชี้กำลังเป็นบวก มันจะได้ช้อยข้อไหนนะครับ ก็คือการดำเนินการเสร็จแล้วมันจะเป็นช้อยข้อไหนนั่นเอง ข้อนี้นะครับก็จะแจกเข้านะ ข้างบนคือ c กำลังลบ1ใช่ไหมครับ หารด้วย a กำลัง2คูณกับ b กำลัง2นะครับ อันนี้คือหารอยู่นะแจกเข้าไปเลยแจกเข้าไปก็กลายเป็น b กำลังลบ10ส่วนด้วย c ลบ2คูณลบ3กลายเป็น6กลายเป็น a กำลัง6คูณกับ c กำลัง6นะครับ ทีนี้เปลี่ยนหารให้กลายเป็นคูณนะลูกกลับเศษเป็นส่วนครับกลับตัวหลังให้กลับเศษเป็นส่วนนะ ก็จะกลายเป็น a กำลัง6คูณกับ c กำลัง6หารด้วย b กำลังลบ10นะครับ ทีนี้ก็จากการรวมกันนะครับ คือบนคูณบนล่างคูณล่างเนาะ แยกกันได้เลยนะครับ คือการคูณ กลายเป็น c กำลัง5 a ตัดตัดเหลือ a กำลัง4นะครับ การตัดคือเอามาลบกันนะลูกนะ ไม่ได้เอาเลขชี้กำลังมาหารกันนะ เอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับ เพราะว่านิยามของการหารก็คือ ถ้าหารกันให้เอาเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับ หารด้วยนะครับ b กำลังลบ8นะครับ แต่เราต้องการให้กลายเป็นกำลังบวกใช่ไหม เราก็ย้ายครับจากด้านล่างเป็นลบย้ายขึ้นไปกลายเป็นบวกครับ ก็จะเป็น c กำลัง5 a กำลัง4 b กำลัง8นะครับ นี่ตอบข้อที่1นะครับ ตอบเลย คำว่าเป็นกี่เท่าคือการเอามาหารกันครับ เอาตัวนี้ตั้งหารด้วยตัวนี้ฮะ ก็คือ10กำลัง15ตั้งหารด้วย9กำลัง7คูณ9กำลัง7หารด้วย15กำลัง14คูณกับ8กำลัง4ถ้าเจอแบบนี้ทำยังไงครับครูต้องตั้งหารปะเนี่ยนะครับ ไม่นะครับ ก็คือใช้สมบัติของ เลขยกกำลังนั่นเองนะครับ ไม่ได้ทำอะไรยากเลย ก็คือ10ก็คือ5คูณกับ2แบบนี้ครับ แล้วก็9นะครับ ก็คือ3กำลัง2ถูกไหมฮะ ทั้งหมดกำลัง7หารด้วย15คือ3คูณกับ5ถูกไหมฮะ กำลัง14แล้วก็8คือ2กำลัง3นะครับ แบบนี้ แล้วค่อยแจกเลขยกกำลังเข้าไปก็กลายเป็น2กำลัง15คูณกับ3กำลัง15คูณกับ5กำลัง15คูณกับ3กำลัง14หารด้วย3กำลัง14คูณ5กำลัง14คูณ2กำลัง12ตัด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 เหลือ5กำลัง1ตัดตัดเหลือ2กำลัง3นะครับ2กำลัง3มีค่าเป็น8 5กำลัง1มีค่าเป็น5คูณกันตอบ40เท่านะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็ถ้าใครรู้นิยามของเลขยกกำลังแล้วมันก็จะง่ายขึ้น นะครับ ชีวิตก็จะดูง่ายขึ้นเลยแหละนะ ต่อไปครับไปดูที่ข้อ 61 นะครับ จงทำตัวนี้ให้อยู่ในรูปของตัวนี้เมื่อเป็น n เป็นจำนวนเต็มบวกแล้ว อ๋อ อันนี้ง่ายๆนะครับ เลื่อนจุดทศนิยมเฉยๆ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 8 ครั้งนะครับ ก็จะเป็น 3.25 คูณ 10 กำลัง 8 ตอบเลยครับ ต่อไปครับ เขาบอกว่าถ้าตัวนี้เขียนอยู่ในรูปของ a คูณ 10 กำลัง n โดยที่ a เนี่ยจะต้องอยู่ระหว่าง1ถึง10 n เป็นจำนวนเต็มและ n มีค่าเท่าไหร่ ข้อนี้นะ โอ้โห แยกครับ 16 คือ 2 ยกกำลัง 4 นะครับ 2 4 8 16 โอเค กำลัง 13 คูณกับ 5 กำลัง 41 ครับ ข้อนี้ก็เป็น 2 กำลัง 13 แจกเข้าไปก็เป็น 2 กำลัง 52 นะครับ คูณกับ 5 กำลัง 41 แยกออกเป็น 2 กำลัง 11 คูณกับ 2 กำลัง 41 คูณกับ 5 กำลัง 41 แยกทำไม แยกเพื่อให้ 2 กับ 5 มันเข้ากันได้ให้กลายเป็นเลข 10 นะครับ คือเราจะไม่นิยมคูณทั้งหมดแล้วค่อยมาหานะครับ ก็จะเป็น 41 แบบนี้เราสามารถรวบตัวนี้ใส่กันได้ ก็จะเป็น 2 กำลัง 11 คูณกับ 10 กำลัง 41 นั่นเองนะครับ ทีนี้แยก 2 กำลัง 11 ออกมามีค่าเท่าไหร่ ถ้าเด็กๆท่องมือได้นะครับ หรือให้ท่องที่ครูให้ทำได้นะ มันจะเป็น 1024 ใช่ไหมครับ 2 กำลัง 11 จะมีค่าเท่ากับ 2048 นะครับ ข้อนี้จะเป็น 2048 คูณกับ 10 กำลัง 41 ตอนนี้จุดอยู่ตรงนี้ครับ เลื่อน 1 2 3 3 ครั้งก็กลายเป็น 2.048 คูณ 10 กำลัง 44 นะครับ ดังนั้น n มีค่าเท่ากับ 44 ข้อนี้ก็ใช้ความรู้ในเรื่องของสมบัติของเลขยกกำลังเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่มีความรู้อื่นๆเพิ่มเติมนะ ต่อไปครับ ข้อนี้ครับ 169 ครับ คือเลข 13 กำลัง 2 นะครับ 13 กำลัง 2 ใช่ไหม 13 กำลัง 2 ยก 3 ลบ x นะครับ ดังนั้นครูเดาเลยเนี่ย ไอ้219 เนี่ยครูว่านั่นเป็น 13 กำลัง 3 แน่นอนไปเช็คฮะ 169 คูณ 13 นะครับ นั่นคือวิธีการเช็คของครูนะ 169 คูณ 13 นะครับ ก็จะเป็น 2 อ้าว จริงด้วยนะครับ ข้อนี้ก็ใส่ไปเลยครับ 13 กำลัง 3 x บวก 2 นะครับ ทีนี้ก็แจกเข้าไปเนาะ แจกนะครับ ก็กลายเป็น 13 กำลัง 6 ลบ 2x เท่ากับ 13 กำลัง 3x บวก 6 นะครับ ทีนี้ลูกเด็กๆก็จะได้รู้เนาะว่าถ้าฐานเหมือนกันจับข้างบนเท่ากันได้เลยครับ 6 ลบ 2x ครับ เท่ากับ 3x บวก 6 ครับ อันนี้ x ย้ายไป 6 ย้ายมาเนาะ มันก็เลยกลายเป็น 6 ลบ 6 มีค่าเป็น 0 เท่ากับ 5x นะครับ x เดียวมีค่าเท่ากับ 0 นั่นเองนะครับ เพราะว่าย้าย 5 ไปหาร 0 นะ มันก็จะมีค่าเท่ากับ 0 นะครับ ข้อนี้ตอบเลย x มีค่าเป็น 0 นะครับ x มีค่าเป็น 0 ขอต่ออีกหน่อยนะครับ ทีนี้ดูข้อ 164 นะครับ ข้อนี้ขอเฉลยเป็นตอนสุดท้าย ข้อสุดท้ายของตอนนี้แล้วกัน 164 ครับ เขาบอกว่าเป็นเลขหลักหน่วยของค่าตัวนี้ ตัวนี้เป็นเลขหลักหน่วยของตัวนี้นะครับ ดังนั้นเราไปไล่ซีรีส์3เลขยกกำลัง นะครับ 3กำลัง1เท่ากับ 3 3กำลัง2เท่ากับ 9 3กำลัง3เท่ากับ 81 3กำลัง4เท่ากับ 3 4 3 3กำลัง5เท่ากับ 3กำลัง5เท่ากับ อ้าว3กำลัง1เป็น3 3กำลัง2เป็น9 3กำลัง3เป็น27 3กำลัง4เป็น81อ้าวครูเขียนผิดปะเนี่ย อ้าวลืมนะเห็นปะ ขนาดทองไม้อย่างเงี้ยผิดเอา3กำลัง3เป็น27 3กำลัง4เป็น81 3กำลัง5เป็น3 4 3 3กำลัง6เช็ค คูณ3อ้าวเป็น2 4 3นี่วะ ครูมั่วละครูมั่วละ2 4 3นะครับ3กำลัง6มีค่าเท่ากับ729นะครับ โอเคดังนั้นเด็กๆดูวิธีการคิดนะ ตัวกำลัง1เป็น3กำลัง2เป็น9กำลัง3เป็น7กำลัง4เป็น1กำลัง5กลับมาวน3อีกรอบนะครับกำลัง6กลับมาวน9อีกรอบคือเป็น3ลงท้ายเลข3เลข9เลข7เลข1แบบนี้นะครับมันจะวนกัน4ครั้งนะมันก็จะเริ่มใหม่ไปเรื่อยๆถ้าเป็น3กำลัง7ก็จะลงท้ายด้วยเลข7 3กำลัง8จะลงท้ายด้วยเลข1 3กำลัง9จะลงท้ายด้วยเลข3ในเรียงลักษณะแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อ ทำให้มันดูง่ายเด็กๆก็เอา 1,000 ตั้งครับแล้วก็หารด้วย 1,000 หารด้วย4เลยครับเพราะว่าเราวน4ครั้งเนาะ ก็หารด้วย4ครับก็เป็น4 2 8เหลือ2 0 4 5 20เอานะครับดังนั้นตัวนี้มันหารลงตัวได้เลยนะครับไม่มีเศษนะ ถ้าไม่มีเศษจะเป็นตัวไหนล่ะครูคือมันจะต้องลงท้าย มันจะต้องลงตัวพอดีคือเลข4นะครับมันจะลงท้ายด้วยเลข1ดังนั้นตัวเลขหน่วยของตัวนี้คือเลข1นั่นเองนะครับ ถ้าใครที่งงตัวนี้นะครับลองรีกลับไปดูอีกรอบนะว่า มันเป็นยังไงนะครับทำไมคุณถึงต้องวนอย่างนี้อ่ะต่อไป7ทำเหมือนเดิมครับ7กำลัง1 7กำลัง2 7กำลัง3 7กำลัง4 7กำลัง5 7กำลัง6เอาดูครับว่ามันจะวนกันเลขอะไรบ้าง7กำลัง1เป็น7ครับ7กำลัง2เป็น49 7กำลัง3เป็น3 4 3นะครับ7กำลัง3 4 3คูณ7นะไม่รู้อันนี้ไม่ได้ท่อง43คูณ7นะครับก็เป็น2401ยังไม่ซ้ำนะตัวลงท้ายยังไม่ซ้ำนะครับคูณ7เข้าไปอีก เริ่มมาซ้ำแล้วครับ คือได้16807 เริ่มซ้ำแล้วนะ 16807 คูณ 7 เข้าไปอีกก็ 117649 117649 เห็นไหมมามันจะซ้ำแล้วครับ ซ้ำเลข 7 เลข 9 เลข 3 เลข 1 แล้วก็วนมา 7 มา 9 อีกครั้งหนึ่งนะครับ ดังนั้นตัวนี้มันก็จะวนกันอยู่ที่ 4 ตัวเหมือนกัน ดังนั้นหารแล้วมันก็จะเป็นเลขที่ลงตัว เลขลงตัวคือจะต้องลงท้ายด้วยเลข 1 เหมือนกันนะครับ ข้อนี้ก็จะตอบ 1 เหมือนกัน ดังนั้น a มีค่าเป็น 1 b มีค่าเป็น 1 บวกกันแล้วมีค่าเป็น 2 นะครับ เห็นไหม โจทย์ยากๆมักให้คำตอบง่ายๆนะครับ ดังนั้นครูขอให้การบ้านก่อนนะ ให้การบ้านครับ ให้การบ้านไป เดี๋ยวเราไปเจอกันในตอนหน้านะครับ อย่าลืมทำการบ้านด้วยล่ะ แล้วก็อย่าลืมทำสูตรคูณและเลขยกกำลังให้คุณด้วยนะครับ สำหรับตอนนี้พอแค่นี้ครับ บ๊ายบาย